ไปท่านผู้ชม ฮอดสถานีศาลาแดงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คนก็จะประมาณนี้นะทุกคน สถานีศาลาแดง เดี๋ยวบ่าวทองก็จะพาทุกคนไปชมเบิ่งบรรยากาศอยู่ ทางไปสวนลุมพินีเนาะทุกคน อ๋อ ตัวหม่องนี้งามแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย งามแฮงทุกคน เมืองไทย
Will result in
ยอดอีหลีทุกคนเลย
Together with any remaining interest.
อ๋อ
In addition, a fine of not exceeding 20 times the maximum fare.
เบิ่งพี่น้องเอ๋ย ทางรถไฟฟ้า งามแฮงอีหลีพี่น้องเอ๋ย หม่องนี้เป็นทางโค้ง ทางโค้งงามเป็นงามทุกคนเลย สถานีศาลาแดงพี่น้องเอ๋ย นี่เบิ่งติ ตึก ตึกใหญ่ตึกสูง ทุกคน ส่วนทางหน้าก็จะเป็นแยกนะทุกคน เป็นแยก แยกพระราม 4 หรืออีหยังนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ตรงแยกนั่นก็จะเป็นสวนลุมพินีเนาะพี่น้อง พุ้นเบิ่ง โอ้ย ตึก พี่น้องเอ้ย เมืองไทย ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เลยทุกคนเลย ทุกคน นี่ฝั่งนั้นก็มาแล้วพี่น้อง มาทางบางหว้า ไปแล้วทุกคนเลย รถไฟ ทุกคน ทางโค้งพอดีนะทุกคน หม่องนี้ หม่องนี้เป็นทางโค้งนะทุกคน ป๊าด ดูเมืองไทย สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ส่วนข้างล่างรถก็หลายหลายพี่น้อง ป๊าด กรุงเทพเมืองไทย สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนลงไปด้านล่างเนาะทุกคน ไป นี่พี่น้องเอ้ย ส่วนทางนี้นะ ก็สิมุ่งหน้าไปทางสะพานตากสินเนาะทุกคน โอ้โห เบิ่งตึกความสวยความงาม อันนี้อยู่สถานีศาลาแดงนะทุกคน นี่ส่วนด้านล่างนะพี่น้อง โอ้โห ก็เป็นห้างใหญ่ ตึกใหญ่ตึกสูง มีแต่กระจกสวยงามพี่น้อง พุ้น เป็นโทรทัศน์ เบิ่งจนสุดสายตาเลยทุกคนเลย พุ้นนะ จนเหลื่อมมองๆ เลยทุกคนเลย โอ้โห ประเทศไทย สุดยอดอลังการขนาดนี้เลยทุกคนเอ้ย ตึกนี้ตึกใหญ่ตึกสูง อลังการขนาดเลย พุ้นนะ รถไฟฟ้าก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้วทุกคน อ๋อ ถูกพี่น้อง ทุกคน ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว โอ้ ความมันยาวนะพี่น้อง โอ้ เป็น 100 เมตรພຸ້ນเด้ ความยาวของรถไฟฟ้าພຸ້ນນະ. ทางนั้นก็มาพี่น้อง ทางนั้นก็มา ພຸ້ນ มาอีกแล้ว ฝั่งนี้ก็มาคือกันทุกคนเลย ພຸ້ນນະ. อ๋อ โธ่ ພຸ້ນ ຄວາມຍາວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວທອງກໍຊິລົງໄປດ້ານລ່າງເນາະທຸກຄົນ. ໄປ ພຸ້ນ ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ຫຼາຍເຕີບຢູ່ ພຸ້ນ. ໄປ ທອງຊິລົງຕົງນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ. ລົງບັນໄດເອົາ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວທອງຊິອອກໄປທາງນັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືຢູ່ດ້ານໃນ ຢູ່ຊັ້ນ 2 ນະທຸກຄົນ. ອໍ ໄປເລີຍທຸກຄົນເລີຍ ທຸກທ່ານເລີຍ. ໂອ້ ບັນໄດ ໂອ້ ມີເຊເວັ່ນ ມີບັນໄດເລື່ອນ. ໄອ້ຢາ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ບ່າວທອງຊິອອກນີ້ທຸກຄົນ ອອກນີ້. ຄົນກໍຫຼາຍຫຼາຍ ນັກທ່ອງທ່ຽວກໍເຍອະແຍະ ເຕັມໄປໝົດເລີຍທຸກຄົນ. ຕ້ອງຕໍ່ແຖວກັນເຂົ້າໄປອະ. ໄປທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ອອກໄປແລ້ວ. ທອງກໍຊິມຸ່ງໜ້າໄປທາງພຸ້ນແຫຼະ ສວນລຸມພິນີທຸກຄົນເລີຍ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍເປັນຫ້າງຄືກັນນະທຸກຄົນ ເປັນຫ້າງ ຫ້າງໃຫຍ່ ຄົນກໍຫຼາຍຫຼາຍ. ແຕ່ວ່າບ່າວທອງຍ່າງໄປທາງສະກາຍວອກ ມຸ່ງໜ້າໄປທາງສວນລຸມພິນີເນາະທຸກຄົນ. ພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເບິ່ງນັກທ່ອງທ່ຽວວ່າມັນຊິຫຼາຍຂະໜາດໃດເນາະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າບ່າວທອງບໍ່ໄດ້ໃສ່ໄມນະທຸກຄົນເດີ ແບບໃສ່ສຽງໂທລະສັບສົດໆເລີຍທຸກຄົນນະ. ໂອ້ ອໍ ສະກາຍວອກ อันนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางสวนลุมนะทุกคนเลยสวนลุม สวนลุมพินี คนนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติก็หลายหลายทุกคนเลย พุ่นน่ะ ป๊าดโธ่ หลายพอสมควรทุกคนเลย กด นี่ โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่อาหมวยพี่น้องเอ้ย โอ้โห งาม นี่โซนทางเหนือทุกคน ฝรั่งต่างชาติเต็มเลยทุกคน ซอยเข้า นี่พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวทองกะมาฮอดแยก ตรงแยกสะพานนี่นะพี่น้อง ไทยญี่ปุ่นนะทุกคน นี่ โอ้ย เบิ่งถนนหนทางพี่น้องเอ้ย เบิ่งขีดเส้นจราจรพวกเพิ่น เขาเจ้า เบิ่งจนลายตาทุกคนเอ้ย เบิ่งตินี่ อ๋อ โตจักเส้นใดเป็นเส้นใดทุกคนเอ้ย จอทีวีก็จอบักใหญ่ๆ ทุกคนเอ้ย ส่วนตัวนี้ด้านล่างเนี่ยนะทุกคน เป็นทางลงใต้ดินนะทุกคน รถไฟฟ้าใต้ดิน เบิ่งตินี่ เบิ่งสะพานอยู่ทางเทิงพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามแยก ส่วนด้านบนก็จะเป็นทางรถไฟฟ้า ส่วนตัวนั้นก็จะเป็นโรงพยาบาลนะทุกคน โรงพยาบาล อ๋อ ประเทศไทย ยอดอลังการขนาดเลยทุกคนเอ้ย เบิ่งติความอลังการสะพาน สะพานลอยเขาเจ้าเฮ็ดข้ามถนนทุกคน มีแต่เหล็กล้วนๆ เหล็กอ้อยต้อยเลยพี่น้อง สุดยอดทุกคน อ๋อ โอ้โห โอ้ โอ้ สวยงามบ่พี่น้อง ถนนหนทางความมาหลายนะพี่น้องเอ้ย ถ้าเลี้ยวผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยทุกคนเลย ชีวิตเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิไปเลี้ยวไส สิไปกลับรถอยู่ไสนะทุกคน โอ้โห กว่าสิกลับรถได้บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เบิ่งเด้ถนนหนทางความมันหลาย จักเส้นใดเป็นเส้นใด เบิ่งเส้นนี้พี่น้องเอ้ย ขาวกากสากอยู่ ขาวใส่ลายอยู่ ชุลมุนกันอยู่ทุกคนเลย โอ้ ท่านผู้ชมเอ้ย เอา ท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมพຽງเท่านี้ มักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติดตาม นี่คือสิ่งสำคัญเนาะพี่น้อง บ่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ย เสียงรถไฟฟ้าก็มาแล้วนะทุกคน หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องทางโค้งพอดีนะทุกคน คนไปแล้ว ไปแล้ว รถ โอ้ย ชุลมุนกันเลย ไปแล้ว ไปแล้ว